ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้จูนี่กับพี่ปูเป้นะคะ วันนี้นะคะเรามาเก็บมัลเบอรี่กันนะคะ โอ้โหงามมากเลยค่ะดกมากเลยค่ะ
ค่ะ ดก ดกมากเลยค่ะ
เนี่ยค่ะมาดูใกล้ๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเรียกว่ากินกับต้นเลยค่ะ สดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมกระมังมาเก็บเลยนะคะ
ปุ๊บ ปุ๊บแค่เอามือลงมันก็หล่นแล้วค่ะ
นะคะ หล่นเลย
ค่ะ มันงอมค่ะ
งอมมากเลยใช่ไหมคะ เก็บกันสนุกเลยค่ะ สดๆเลยนะคะ นี่พลังงานเลยนะคะ ขอบคุณพี่ปุกกี้มากเลยนะคะ
วิตามินซีสูงค่ะ
ดูพี่พื้นเลยค่ะ พี่ปุกกี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ต้องใส่รองเท้าบูทมาเลยนะคะ เยอะมากเลยเนี่ยค่ะน้องสุนัขเขาชอบทานนะคะ น้องสุนัขตามพื้นเลยค่ะ
ตาม
นี่ค่ะ คุณสุนัขค่ะฮัลโหล เขาชอบทานมัลเบอรี่นะคะ ทานจนทานไม่ไหวอะค่ะ <laughs> นี่ค่ะทานเลยลูก เห็นไหมคะเขาชอบทานนะคะ เนี่ยสุนัขเลยสุขภาพแข็งแรง ทานเลยลูก <laughs> สุนัขที่นี่โชคดีนะคะเนี่ยดูนะคะมัลเบอรี่โหหล่นแบบเก็บไม่ทันเลยค่ะ นี่ก็เอากระมังมาใส่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ โอเคค่ะพี่ปูปี้ พี่ปูเป้ไม่ใช่พี่ปูปี้ <laughs> พูดจนลิ้นพันค่ะเพราะเราเพิ่งไปทำขนมปังกันนะ
เป้เป็นปูปี้ไปแล้วค่ะ
<laughs> ไปทำขนมปังกันนะคะ นี่ก็มีเวลา1 ชั่วโมงพักขนมปังนะคะ เราก็มาเก็บ มัลเบอรี่กันนะคะ
เก็บกันไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะ
เนี่ยค่ะโหเยอะจริงๆเลยปีนี้เยอะไหมคะเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากค่ะ
สดๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะไปทำแจมนะคะ
คนละสั้น
เนี่ยค่ะ ดูรอบๆเลยนะคะ โอ้โห สุดๆเลยค่ะ เนี่ยหล่นแล้วค่ะ หวานมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ
โซดาเขาบอกเนี่ยพี่ไปเก็บบ้านเขาสิ
นะคะช่วงนี้ลมแรงนะคะ ก็มาอยู่ใต้โอ้ยลมพัดหมวกปลิวเลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะอยู่ใต้ร่มนะคะ ใต้ร่มเงาใต้ต้นมัลเบอรี่ค่ะ โอ้โห ดูมัลเบอรี่นะคะ งามมากเลยค่ะมัลเบอรี่สดมากเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ เยอะมากเลยนะคะ นี่รอบๆเลยนะคะ ดูรอบๆนะคะ โอ้ดูน้องสุนัขนะคะ นี่ค่ะ น้องสุนัขเขาก็มาทานมัลเบอรี่ด้วยฮัลโหล <laughs> เนี่ยค่ะเขาชอบมัลเบอรี่นะคะฮัลโหล ว่าไงคะ ทานมัลเบอรี่ you like that one? That one? เนี่ยค่ะเขาทานมัลเบอรี่ด้วยเนี่ยนะ <laughs> ทานจนอิ่มแล้วโอเค ทานมัลเบอรี่ทานจนอิ่มเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่ค่ะพี่ปู พี่ปูเป้ค่ะ ได้เยอะหรือยังคะพี่ปูไหนดูปากสิคะดูลิ้นดิคะ <laughs> ม่วงเลยค่ะม่วงเลยม่วงเลยค่ะโอเคนะคะค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
โลแบตเตอรี่ เยอะแยะเลยค่ะ โอเคค่ะ
ดูลิ้นนะคะ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค